โอเค ก็ได้ข่าวว่า Fazzio นะครับ มีรุ่นใหม่มานะครับ เป็นรุ่นใหม่สีใหม่ สเปคใหม่ของปี 2025 นะครับ เป็น YAMAHA FAZZIO นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไป ดูรถใหม่กันนะครับ ว่ามันมีสีอะไรบ้าง แล้วเราก็จะ ซื้อเอามาทำ ข้อมูล remap นะครับ จูนกล่องนะครับ แล้วก็พัฒนาเครื่องยนต์ในรูปแบบของการใช้ วิ่งงานวิ่งทัวร์ทริปนะครับ วิ่ง LINE MAN และ Lalamove ทุกอย่างก็คือสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ จะมาพัฒนาตรงนี้ เพราะว่าเจ้า Fazzio เองเนี่ย ค่อนข้างมีปัญหาเรื่องรถอืด ทุกคนจะรู้ดีอยู่แล้วที่ใช้ Fazzio อยู่ เดี๋ยวผมจะมีชุดโปรโมชั่นที่ เข้าถึงได้นะครับ แล้วสมรรถนะเนี่ยสามารถขับแล้ว ตอบโจทย์นะครับ อัตราเร่งแซง รวดเร็วนะครับ ไม่อืดไม่ช้านะครับ เดี๋ยวเราไปกันนะครับ เดี๋ยวไปดูรถกัน โอเค ไปละ โอเค ก็ เลือกมาหลายสีแล้วครับ สุดท้ายแล้ว ถูกใจเอาสีเดียวกับเสื้อ สีเดียวกับ GVS นะครับ เป็นเขียวเหนียวซับ ตัวนี้มี Y Connect ด้วยนะ ครับ ก็เลือกเป็น สีเขียวนะครับ
พี่ไม่ใส่หมวกไปอ่ะ พี่จะไปใช้กุญแจคีย์เลยนะ
ครับอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอานี่ครับ เราจะเห็นเต็ม เดี๋ยวมาเจอ YAMAHA FAZZIO นะครับ จะมาทำชุดโปรแบบ ไม่แพงมากแล้วสามารถใช้งานได้จริง พัฒนะขับดีกว่าเดิมแน่นอนครับเพราะว่าผมรู้ว่าเดิมๆเนี่ยมันค่อนข้างอืดมาก นะครับก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
เครื่องยนต์มีปัญหาพี่ส่งเคลมได้เลยพี่ก็ติดค่าใช้จ่าย แต่การวิ่งไม่มากก็สูงเนี่ยมันเป็นระยะมันก็จะไม่ใช่เคสที่ผมใส่ ส่วนตัวเนี้ย ออฟสตาร์ทเนี่ยคือว่าถ้าไม่จำเป็นผมก็อยากให้พี่ปิดการใช้งานไปถ้าปิดอยู่ตัวบนก็เปิดใช้งานอยู่ตัวล่างที่ว่าเราจอดติดไฟแดง แล้วเครื่องดับเองพอเราเร่งคันเร่งเครื่องติดนี่แหละตรงนี้แหละ ได้อยู่เลย อย่าลืมรหัสนะเก็บไว้ด้วยนะ
เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ รื้อกันนะครับ แล้วก็ ทำไฟล์ remap นะครับสำหรับ YAMAHA FAZZIO นะครับ ไฟล์ remap แล้วก็ ชุดชามนะครับ แล้วก็ท่อนะครับ 3 อย่างนะครับ ชุดโปรโมชั่น 3 อย่างนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกัน